เฮ้ย เฮ้ยตายจริง
แล้วตอนนี้จะมาพิสูจน์อะไรให้ฉันอีกล่ะ
เออคือ
ฉันไม่ต้องการให้เธอมาอวยฉันหรือว่าเยินยอฉัน ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดฉันรู้อยู่แก่ใจ ฉันไม่สนว่าเธอคิดยังไงหรือมองยังไงอย่ามาคิดไปเองเข้าใจไหมเรื่องแค่นี้เองไม่ต้องทำเลย เข้าใจหรือเปล่า
เออ
แค่นั้นแหละ
ฉันไม่ได้ยินพวกนั้นคุยกันเลยเนี่ยยังไงดีล่ะทีนี้เนี่ย
อันนี้เดี๋ยวก่อนลุงฟังฉันก่อนสิ ลุงนี่ก็แปลกคนจริงๆเลยฉันอยากจะช่วยเหลือลุงนะฉันอยากให้ลุงน่ะพ้นจากข้อกล่าวหาบ้าๆนั่น แทนที่จะขอบคุณฉันแต่ว่าลุงนี่ก็ต่อว่าฉันตลอดเลย
ฉันไม่ได้อยากพิสูจน์อะไรกับเธอนี่จะทำอะไรก็อย่ามายุ่งกับฉันก็แล้วกันมันเรื่องของเธอ
ทำไมทำไมล่ะ ฉันไม่สนใจลุงว่าลุงต้องการอะไรฉันแค่ทำในสิ่งที่ฉันต้องการเพราะว่าฉันรู้ว่าลุงไม่ผิด ฉันเห็นความจริงใจในแววตาของลุงนะ ฉันเห็นว่าลุงไม่มีทางทำร้ายใครได้ ลุงไม่มีทางทำเรื่องเลวร้ายแบบนั้นได้ลงคอหรอก
เออนี่ใครก็ได้ช่วยฉันทีสิ นี่ นี่ อ้า โอ้ โอ้ตาย
สรุ เออนี่สรุลุกขึ้นก่อนนะนี่เธอหล่นมาจากที่ไหนเนี่ยฮะ
นี่รัศมีฉันปีนบันไดไปแอบฟัง
เธอหล่นมาได้ยังไง
Guddan มานะสิ
นี่พูดเบาๆนะเดี๋ยวมีคนได้ยินมาเดี๋ยวฉันช่วยเองมาเร็วมา
โอ้
อ่ะโอเคงั้นเหรอเออ
อ๋อเฮ้ยลุกไม่ไหวอะปวดปวดมากๆเลยตอนนี้
เออ จริงเหรอเออแป๊บนะเดี๋ยวฉันหาทางให้นะแป๊บนึงเออไหนเออเอามือมาเอามือมาให้ฉันเออนี่อืม
นี่ นี่ทำอะไรของเธอเนี่ยเดี๋ยวสิอะไรของเธอ
นี่หุบปากเถอะนะเดี๋ยวมีคนเห็นเรานะ
โอ้โหโอ้โหโอ้ย
นี่ฟังนะ ฉันต้องต่อสู้เพื่อตัวเอง หัวใจบอกว่าลุงน่ะ ไม่ใช่คนไม่ดีแบบนั้น ลุงไม่ผิดเลยแต่ว่าหลักฐานทั้งหมดมันชี้ไปที่ลุงนะสิ ฉันน่ะมาเพื่อพิสูจน์ว่าลุงเป็นคนดีนะ อย่างน้อยก็ควรเชื่อใจฉันบ้างสิ ฉันทำเพื่อลุงนะ
หัวใจฉันบอกว่าเธอเนี่ย ไม่ได้แต่งงานเพื่อเงินเธอคงไม่ทำแบบนั้น เธอไม่มีทางพยายามแต่งงานเพราะเงิน แต่ว่าตาฉันบอกว่าเธอแต่งงานเพื่อเงินในวันก่อนหลักฐานมันชัดเจนต่อหน้าต่อตาฉันจะทำตามที่ตาเห็นเพราะว่าเธอทำตามหัวใจเธอก็ทำตามอารมณ์ เพราะอย่างนั้น มันไม่มีมูลจากความจริง มันไม่ใช่เรื่องจริง เธอแค่คิดไปเองแค่นั้น
ก็ได้ ฉันจะพิสูจน์ให้เห็นเองว่า สิ่งที่อยู่ในหัวใจหรือว่าสิ่งที่ตาเห็นอะไรมันจะชนะ ระหว่างตาลุง หรือว่าใจของฉัน ที่จะชนะ
งั้นมาคอยดูกัน
เห็นไหมล่ะออกชัด Guddan เขากลับมาแล้วนะถ้า Guddan ไม่กลับมาเนี่ยแม่ก็จะส่งลูกไปตามอยู่ดีนะรู้ไหม
Guddan กลับมาแล้ว แต่แม่รู้ไหมว่า Guddan กลับมาทำไมยายนั่น ยังมีอะไรในใจอีกก็ไม่รู้ อยากพิสูจน์ความบริสุทธิ์ให้คนคนหนึ่ง และคนคนนั้นก็คือผมนี่ไง
ใช่แล้วจะต้องมีเหตุผลแหละที่ Guddan ทำแบบนั้นแต่คนที่ Guddan กำลังตามหาเนี่ย เพราะเขาน่ะบังคับให้ Guddan มาแต่งงานและก็เข้าบ้านของเราแบบนี้แต่ว่า Guddan ก็จะต้องเจอตัวคนร้าย
อืม
แม่มั่นใจว่าเธอจะหาเจอ แบบไม่นานนี้นี่แหละ
แม่แม่พูดถึง Guddan นะ Guddan เป็นพวกชอบวางแผนร้าย วางแผนไม่ดีผมท้าเลยว่า Guddan ก็คงพูดไปอย่างนั้น ไม่รู้เรื่องจริงหรอกแม่เอาจริงๆนะ Guddan ไม่มีทางเปลี่ยนเลย
นี่อย่าพูดเลย Guddan มาด้วยความหวังดีกับลูกให้ Guddan เนี่ยทำตามที่เธอต้องการเถอะนะ Guddan เขาไม่เหมือนคนอื่น Guddan ไม่เชื่อว่าลูกน่ะเป็นคนไม่ดี Guddan ไม่ได้โง่นะ ลูกรอดูอีกไม่นานลูกก็จะ ได้เห็นความจริงว่า Guddan ผ่านอะไรมามาก ทุกคนน่ะว่า Guddan แต่ Guddan ไม่ใส่ใจพยายามที่จะช่วยคนอื่นอยู่เสมอแบบนี้มันไม่ดีเหรอใช่แล้วแบบนี้น่ะดีที่สุดแล้วนะ
ใช่มันดีครับแม่ Guddan ที่แสนดีของแม่จะทำอะไรก็ทำเลย อยากแก้ปัญหาอะไรก็แก้ไปเลย แต่ผมต้องไปทำงานแล้วล่ะผม ต้องขอตัวก่อนนะแม่ ผมสายแล้วล่ะ
ก็ได้
เขาบอกว่าเขาจะเชื่อในสิ่งที่ตาเห็นคนใจร้ายเอ้ย ฉันน่ะเลือกฟังหัวใจตัวเอง แต่ว่าฉันก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงต่อไปดีนะสิ ฉันจะต้องพิสูจน์ความบริสุทธิ์ให้เขายังไงดี โอ้ตายแล้วโอ้ย มัวแต่คิดจนเผลอไหม้หมดเลยนะ
โอ้ฮะอืม อืมอืมอ๋อ ทอดผักโกราเหรอเนี่ยฮะ
อ๋อใช่ค่ะคุณย่า
โอ้ หนูทำไม่ได้หรอกมั้งไม่ขนาดนี้โอ้
อืมคุณย่าอย่าพูดแบบนั้นสิหนูไม่ได้ตั้งใจสักหน่อย
<laughs>
ไม่รู้หรอกคะว่าหนูนะหิวมากแค่ไหนหนูนะหิวไส้กริวเลยนะคะหนูอยากจะกินแต่ของเผ็ดๆแต่ว่านี่มันไหม้หมดแล้ว
เออ
โอ้เอ้ย
โอเคโอเคถอยไปเดี๋ยวอย่าทำเอง
ฮะ
เดี๋ยวอย่าลงมือเอง
ก็ได้ค่ะงั้นหนูช่วยนะคะโอเคไหมคะคุณย่า
เออเออ อ่ะได้ได้ เอาแต่ว่าก่อนอื่นเอามันฝรั่งมานะ
อืม
อ่าแบบนี้เล็กๆนะอ่าแบบนี้
อ๋อค่ะ โอเคค่ะงั้นเอาแบบนี้
อ่ะเดี๋ยวเออโอ้โอ้โอ้
หนูคิดออกแล้ว คุณย่าคะหนูจะถ่ายวิดีโอเอาไว้
อ๋อ อะไรนะ
หนูจะได้อัพลงโซเชียลไงล่ะคะตอนที่ชุดกีเนี่ยเขาอบเค้กน่ะหนูก็ถ่ายแล้วก็อัพลงอินเทอร์เน็ตตลอดเลยล่ะค่ะเผื่อคุณย่าเนี่ยจะได้เป็นอินฟลูเอนเซอร์สวัสดีเพื่อนๆ
อืม
นี่คือปาโกราแสนอร่อยสุดเก๋กับคุณย่าที่แสนน่ารักของฉันเองไง
อ๋อ เออ
นี่เอาจริงๆนะตอนนี้เนี่ยฉันหิวมากๆเลยและถ้าหากว่าเธอเครียดเพราะว่าครอบครัวแบบฉันนี่มากินปาโกราสูตรเด็ดนี่ของคุณย่าของฉันได้เลยนะทำให้พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายกินได้เลยบอกได้เลยว่าอร่อยเหาะหายเศร้ากันไปข้างเลยล่ะเชื่อฉันสิ
อะไรกันเนี่ย ยี่นี่ทอดปากุระกับย่าอย่างนั้นเหรอ ธุรคาบ้าไปแล้วแน่ๆเลย ถ้าอย่างนั้นมีแผนอะไรในใจ จะมามาถ่ายวิดีโอแบบนี้ทำไมกันเล่า เฮ้ยสารุนะขาหัก ก็เพราะธุรคานั่นแหละทำแบบนี้ได้ยังไงกันเนี่ย
อันนี้ฟังนะไหนบอกมาหน่อยว่าหนูวางแผนอะไรไว้หนูมัวทำอะไรกับโทรศัพท์นั่นนะฮะทำอะไรอยู่ นี่หยุดได้แล้วนะ
หนูก็กำลังอัปโหลดวิดีโอไงคะอัปโหลดอยู่ วิดีโอไง อ่า คือว่าคุณย่าคะคือเออ
เอาโหลนั่นมาพริกป่นมันไม่พอนะตอนนี้
ได้เลยค่ะคุณย่า รอสักครู่ค่ะ นี่ค่ะคุณย่า เออคุณย่าคะหนูคิดออกแล้วหนูรู้แล้วล่ะค่ะว่าอะไรจะช่วยเราได้น่ะ
อันนี้เปิดโหลก่อนเร็วเข้าเปิดโหล
อ๋อได้ค่ะ
เอาเลยเอาเลย
ได้เลยค่ะ เฮ้ย
อืม
โห
โอ้ โอ้ อยากจะบ้าตาย
ขอโทษนะคะคุณย่าพริกป่นนี่
ฉันนี่ใจจะตาย
บินกระเด็นกระดอนไปทาง
ทำไงดี
เออ
นู้นหมดแล้วอะค่ะ
โอ้แม่
หนูทำงานพลาดเสมอเลยอะ
อันนี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่าไหนบอกมาหน่อยหนูคิดอะไรจะพูดอะไรก็พูดให้จบเลย
อ๋อค่ะ
บอกมาเดี๋ยวนี้เลยนะฮะบอกย่ามาเลย
อ๋อก็ได้ค่ะคุณย่าคือว่าคุณย่าคะหนูน่ะกำลังถ่ายวิดีโอแล้วก็นึกได้ว่าเราถ่ายวิดีโอตอนแต่งงานเอาไว้
อ๋อใช่แล้ว
มันจะต้องมีรูปด้วยใช่หรือเปล่า
อ๋อก็มี
นั่นแหละค่ะ เราสามารถเช็คจากวิดีโอกับรูปภาพตอนนั้นได้ เราจะได้หาหลักฐานเพื่อสืบหาว่าใครคือคนร้ายลักพาตัว
เออหนูก็พูดถูกนะเนี่ย
ทางไหนโอ้ มองไม่เห็นเลยนะ
โอ้โอ้ อุ๊ย
โอ้
อ้าวนี่รัศมีเธอเป็นอะไรเดินแบบนั้นทำไมกันล่ะเนี่ยฮะทำอะไรของเธอฮะ
ได้ยินแต่เสียงเธออยู่ไหนนะฮะ
โอ้โอ้ขาฉันอ๋อนี่ตรงนี้อันนี้โอ้
โอ้ โอ้
รัศมีนี่ โอ้ยนี่อย่าทำฉันสิโอ้โอ้ตายแล้วโอ้
โอ้ สารุจะทำฉันล้มนะเนี่ย
บ้าสิลุกขึ้นรัศมี
ทำอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยฮะ
นี่
พวกเธอเล่นอะไรกันเนี่ย
ทำไมของเธอเนี่ยโอ้โอ้ลุกขึ้นไปสิโอ้โอ้
เออ ธุรคา
โอ้ขาฉัน
เธอจะถามฉันทำไมเธอถามสารสวดีสิเออฉันมองไม่เห็นเลยเนี่ยแต่เย็นนี่มีตานะแล้วไม่เห็นหรือไงกันเนี่ยไม่เห็นฉันเหรอ
โอ้ โอ้จะบ้าตาย
ฉันถามหน่อยสิมองไม่เห็นหรือไง
อืมอืม
โอ้โอ้
ฉันอยู่นี่ยะ
โอ้
อ้า
โอ้
โอ้ขาฉันโอ้ โอ้
โอ้
โอ้ นี่
นี่
โอ้ โอ้ นี่โอ้
นี่ โอ๊ย
นี่ทำอะไรเนี่ย
นี่หยุดทั้งคู่เลยหยุด
ทำอะไรรัศมี คือธุรคาฉันพยายามจะไปแอบฟัง Guddan เธอน่ะแต่ว่าฉันตกบันไดซะก่อนเท้าแพลงแล้วยันนี่ก็มาเหยียบขาฉันอีกนะสิเจ็บจะตายอยู่แล้ว
มองไม่เห็นใครอยู่ไหน ธุรคาเออฉันฉันก็แค่แบบว่าเออคือฉันเออ
อืม ลักษมี มีอะไร เธอพูดเองไม่ใช่เหรอว่ายาย Guddan จะไม่มีทางรอดไปได้แล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ นี่ซารุ Guddan น่ะเป็นตัวปัญหาก็จริงอยู่นะแต่ว่าเธอเองเนี่ยก็ชอบสร้างปัญหาให้ตัวเองอยู่เรื่อยเลย แล้วเนี่ยน่ะเหรอที่มีเรื่องอยากจะให้ฉันช่วยน่ะใจช่วยแบบนี้เนี่ยนะอะไรของพวกเธอเนี่ย
เออธุรคาก็เธอน่ะคือ โอ้
นี่
ธุรคาฉันไม่ได้ไร้ประโยชน์อย่างที่เธอคิดนะก่อนที่ผงพริกจะเข้าตาฉันนะฉันน่ะได้ยินอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน
รัศมี
Guddan น่ะคุยกับย่าอยู่เรื่องวิดีโอกับรูปอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะฉันน่ะแอบได้ยินมา
รูปกับวิดีโองั้นเหรอ
โอ้ย
หมายถึงเรื่องอะไรกันแน่เนี่ยฮะ
เออ เออ
เออฉันไม่รู้อะ
เออฉันฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
นี่ Guddan คิดจะทำอะไรกันแน่เนี่ย
เออ สรุสรุฉันแสบตานะฉันแสบตา
นี่นี่มาเถอะเดี๋ยวฉันพาไปล้างโอ้ตายแล้วมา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 
โอ้ ไหนไหนล้างตา
ทางนี้ทางนี้
มีอะไรป้าทำไมต้องเรียกผมมา
ฉันก็อยากจะเป็นแม่ยายเธอยังไงล่ะ มานี่มามาเจอหลวงพ่อเราหน่อยนะ
โอ้สวัสดี
อ๋อสวัสดีครับ
อ่ะมามานั่งลงก่อน นี่เจอคิดมากทำไมกันล่ะฮะเออหลวงพ่อคะ
อ๋อ
นี่คือเจ้าบ่าวค่ะ
อ๋อ
ไหนหาฤกษ์เร็วๆให้กับเขาเลยนะคะ
ได้เลยได้เลย
นางแก่นี่ร้ายนัก วางแผนเราอีกแล้ว เออท่าน ขอวันที่ดีๆเลยนะครับ
อ๋อได้ได้ได้เดี๋ยวขอดูก่อนนะ นี่เป็นการแต่งงานครั้งที่สองหลังจากนี้เดือนหนึ่งถึงจะเหมาะนะ ถ้าแต่งงานวันนั้นเนี่ยจะราบรื่น
อ๋อค่ะ
นี่หลวงพ่อเงินเก็บไว้ แต่ว่า ช่วยหาเรื่องแต่งงานดีๆสัปดาห์หน้าให้กับเราด้วยนะ
โอ้ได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 ้ ก็มีอยู่นะสัปดาห์หน้านะมีวันเลิกดีอยู่
แต่ว่าหลวงพ่อคะหลวงพ่อเพิ่งบอกว่าหลังจากนี้เดือนหนึ่งมันราบรื่นกว่านี่ใช่ไหมล่ะคะ
นี่ป้าอย่าห่วงเลยผมน่ะรักลูกสาวป้านะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
การแต่งงานไม่ติดขัดอยู่แล้วมันจะมีแต่ดราม่า แล้วก็ความสนุกแน่นอน คอยดูแล้วกัน
เอาล่ะพร้อม present แล้วเดี๋ยวเมลให้นะ เดี๋ยวฉันโทรกลับ นี่อะไรกัน
ฮะ
เธอมายุ่งกับคอมฉันทำไมฉันทำงานของฉันอยู่นะ ฉันกำลังเตรียม present อยู่
งานเหรอ งานอะไรของลุงอะ อันนี้โอเค ที่มีรูปกล่องสวยๆกับดีไซน์แปลกๆนั่นน่ะเหรอฉันน่ะลบทิ้งไปแล้วล่ะ
ฮะ
ไว้ค่อยทำใหม่นะลุงนะเออฉันยุ่งอยู่
ลบเหรอ นี่เธอหมายความว่าไง Guddan ทำไมเธอทำแบบนั้นเธอควรจะ save ก่อนที่จะปิดไฟล์สินี่เธอไม่รู้เรื่องเลยเหรอ นั่นมันงานฉันล้วนๆเลยนะ
อ๋องั้นเหรอ นี่ลุงคิดว่าฉันโง่หรือยังไงกันเนี่ยฉันน่ะเก่งกว่าที่ลุงคิดไว้ซะอีก ลุงน่ะคิดว่าตัวเองใช้ความฉลาดทำงานใหม่ๆได้เสมอเองเป็นคนเดียวหรือยังไงกันนะฮะ ฉันเองก็มีงานสำคัญเหมือนกันน่ะ
สำคัญเหรอ
ใช่
อะไรที่มันสำคัญกว่างานนั้น
อืม
บอกมา แล้วเอารูปมากองตรงนี้ทำไมเนี่ยเอารูปมาทำไมเยอะแยะเนี่ย
อยากรู้ไหมล่ะฮะ
ก็บอกมาสิ
ก็หลักฐานไง หลักฐานไงที่จะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ให้กับลุงน่ะ ฉันน่ะอยากจะช่วยให้ลุงพ้นจากข้อกล่าวหานะ
งั้นเธอตั้งใจสินะ ฮะ เธอแกล้งลบงานฉัน เธอหาหลักฐานวิดีโออย่างนั้นเหรอนี่สนุกมากหรือไง มันใช่เวลาว่างเหรอ
ไม่ใช่แบบนั้นฉันน่ะดีใจก็ต่อเมื่อลุงได้พ้นผิดแล้วเท่านั้นน่ะฉันก็เลยมาที่นี่ไง
รู้ไหมว่าเธอต้องทำอะไรหลังจากนี้อย่ามายุ่งกับคอมของฉันอีกห้ามมายุ่งเข้าใจไหม
มันก็แค่คอมนะ
ไม่มีใครบอกให้เธอมาช่วยฉัน อย่าทำตัวเป็นคนดีนักเลย ฉันไม่สนว่าเธอจะมองฉันยังไง ถ้าเธอคิดว่าฉันร้ายฉันผิดฉันก็ไม่สน เธอเข้าใจไว้ด้วยนะ แค่นั้นแหละ
เห็นแก่ตัวชะมัดญาติเลย ทำไมลุงไม่นึกถึงชุดกีบ้างล่ะชุดกีเขาโดนลักพาตัวเลยนะ และตอนนั้นก็อาจตายได้เลยด้วย เพราะว่าคนคนนั้น ชุดกีก็เลยต้องโดนลักพาตัวในตอนนั้นนะสิแล้วเราก็ต้องแต่งงานกัน ฉันมายืนอยู่ในห้องเดียวกันกับลุงได้เพราะว่าเขานะ ฉันจะต้องสืบหาความจริงให้ได้เลย
นี่ ฉันมีแล็ปท็อปเอาไว้อีกอันหนึ่ง งั้นก็เลิกร้องได้แล้ว ถ้ายุ่งเรื่องชาวบ้านก็เสร็จแล้วก็คืนฉันก็แล้วกัน
ทำไมถึงทำห้องรกแบบนั้นนะ ตะลุงนั่นทำฉันเสียเวลาเป็นบ้าเลย ฉันอุตส่าห์กำลังดูวิดีโออยู่แท้ๆ เอาแต่ต่อว่าอยู่ได้ น่ารำคาญจริงๆ วิดีโอนี่มัน